เจี๊ยบนั่นแหละ กะหรี่ปลอมยังยุ่งขนาดนี้เป็นกะหรี่จริงมันจะยุ่งขนาดไหน
ไปแยก สอง ห้าหกเจ็ด
ถ้าก็อุบาทแล้วนี่จะได้อุบาทอ่ะ เออมันจะพุดมันแล้วแล้วเดี๋ยวหนูจะ
มัน จังหวะ beatbox มัน
ใช่
กลางมันเป็นจังหวะ
จอยจอยจอย
เขาเออเขาจะ
จอยหยุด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 แล้วก็ แล้วก็ เออ ใจหายอ่ะ
ขอโทษทีไม่ได้ซ้อมกับเพื่อน แม่เราไม่ได้ ไปไหนนะ การแสดงรูปแบบใหม่
ลงขายมาแล้ว เป็นไปทั้งคู่แล้ว
แล้วก็คือหยุด
หมดเลย ไม่เรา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  อ๋อใช่ ไม่ได้แล้วที่ตอนแรก
อ๋อพี่ไม่ต้องไอ้นี่
ตอนนี้ได้ ตอนนี้หมดความคิดอะ
เอาอะไร ก็คือหยุดแล้วก็เริ่มการประมูลเลยดีกว่า
เป็นไงคะการแสดงของลูกคนนี้
ตกใจเลยค่ะ คือตอนแรกเขามาแบบสวยๆดูเข้ายุคือลงมาดูจะเสียราคาเลยอะ
เขาทำอะไรคะเขาทำอะไร
เขา beatbox อะเขาเต้นแบบฮิปฮอปอะคือสมัยนี้ไม่รู้จัก เราก็เลยต้องแบบหยุดเลยเดี๋ยวราคาจะตก
แต่งตัวเสร็จสับลุกขึ้นขยับทำท่า หากว่าใครสนุกก็ให้ลุกรีบมาใครรักจะเล่นให้เต้นเข้าหา ใครรักจะเล่นให้เต้นเข้าหา ชาชาชาเอชา โอ้พ่อคนดีจะจอระดีไปไหน แวะพักทางนี้ก่อนพ่อให้หย่อนหัวใจจะกินหมากหรือสูบยาน้องจะหามาให้ พี่จะดื่มสุราดีน้องก็มีในไหโอ้พ่อรุ่งทองพอจะลองหรือไม่ โอ้พ่อรุ่งทองพอจะลองหรือไม่ชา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 เอชา
เป็นไงบ้างคะ
ดูจากเหงื่อ และการหอบคือรู้เลยว่า เราเต็มที่กับซีนนี้แค่ไหน เราฝึกซ้อมกันมาหนักแค่ไหน เราเหนื่อยแค่ไหน
เป๊ะเลยใช่ไหม
แต่โชคดีที่มีพัดค่ะที่ช่วยชีวิตไว้ เป๊ะไหมคะตะกี้เป๊ะไหมคะอ่าเป๊ะ
กี่
รู้สึกหลงทาง
กี่ take แล้วกี่ take แล้ว
หลงทิศหลงทาง
ประมาณกี่ take
ห้าร้อยก็ไม่ใช่ร้อย
ไม่ถึงค่ะ ประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า take
แล้วคนนู้นนางเป็นไงบ้างคะคนนู้น
คนนู้นคือ B-boy ไปสัมภาษณ์เขาเลยดีกว่าค่ะ คนนู้น B-boy ยังไง
ไปค่ะสายฮิปฮอป
เป็นไงบ้างคะ
ไม่ได้แล้วเดี๋ยวปีของเราฮะ
โอเคไหมคะ
ปวดหัว หัวแล้ว
อันนี้คือเปิดตัวเลยใช่ไหม
เปิดตัวเราต้องปังเราต้องแตกต่างเราต้อง fabulous เราต้องแบบ gorgeous เราต้องแบบ fantastic ค่ะ
แต่ก็เอาหมดแรงเหมือนกัน
ฮะ
แต่ก็ทำเอาหมดแรงเหมือนกัน
อุ้ยมันเอาลมเยอะจะเป็นลมอะ ลมออกหมดปอดอะทุกครั้งอะ
ยังยัง
หยุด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  ดิฉันว่าเราเริ่มการประมูลกันเลยดีกว่าเจ้าค่ะ
ไปไป อ๋อ เออ ยังไม่จบยังไม่คัดอีกเหรอ
เอานี่ไงนี่ยังไม่คัดเหรอคะ
ยังไม่คัดอีกครับไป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  เออเติมคัดเลยครับปั๊บยังไม่คัดทางนี้เล่นต่อ เจอถูกแล้วปั๊บ หมดอยากจะทำให้มันทำเป็นอย่างนี้เสียเปรียบ ปั๊บ ไกลๆนั่นแหละตึ๊ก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 ลากไปเลยลากขึ้นบนไป ได้ลากขึ้นบนไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ไป ตึ๊ง มึงจะตามทำไมเราไม่ได้ตามดอก มันต้องนั่งงงเป็นเมียน้อยเราจะไปเย็ดด้วยกันพร้อมกันหมู่เราชาวคณะเหรอ
แบบซีนเมื่อกี้คือเป็นซีนเอ่อเขาเรียกว่า เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ของนงคณิกาแม่แฟงนะคะ มันก็จะเป็นแบบว่าสาวๆคือจะมารวมตัวกันเพื่อที่จะประมูลตัว ก็จะมี เรนเดียร์พี่น้ำหนึ่ง มุกแล้วก็เอ่อพี่ พุทซ้อนคือใครนะ เออ พี่นัตตี้นั่นแหละค่ะ แล้วก็มีโบที่เป็นตัวเผยออกมาเป็นแบบว่าน้องใหม่
อือฮึ
เขาก็จะมาคิดราคากันว่าจะเอาเท่าไหร่อะไรยังไง เราก็เลยเขาก็ถามว่าความสามารถพิเศษทำอะไรได้บ้างร้องเพลงได้ไหมเราก็บอกร้องเพลงได้นิดหน่อย แต่ว่า beatbox ได้ แม่แฟนก็แบบ ไม่เข้าใจเขาก็อ่ะอ่ะอ่ะรำคาญอะไรเงี้ย
แต่
ก็พอลงมาปั๊บเราก็เลยโชว์ศักยภาพ beatbox เลย ก็จะเป็นอย่างที่เห็นค่ะ แต่ที่ทำไปแบบนั้นเพราะว่าไม่รู้ว่า นึกว่ามาถ่ายละคร นึกว่าเป็นแบบ เอ่อ บุพเพสองสามสี่อะไรใดๆของเราคิดว่าเป็นประมาณนั้นอะไรเงี้ย ก็เลยเป็นแบบนั้นออกมา คิดว่ามีกล้องวงจรปิดเขาจะไปตัดต่อก็แบบบาย
แล้วคือเราเล่นสดด้วยเมื่อกี้เห็นเขาหาเพลงไม่ได้ถูกไหม
ใช่ จริง ๆอะโบที่เรียนมาค่ะ มันคือ แค่นี้ใช่ปะแต่เพลงมันคือ อะไรก็ไม่รู้ว่าอ้าวละป้าเล่นละป้าแกงและให้เรียนแค่สี่รอบแล้วจะให้ beatbox ได้เหมือนครูเลยก็ แล้วก็ตอนแรกเขาจริงๆเขามีตัวมาให้เกาะค่ะ แต่ว่าครูทำอย่าง